สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้า ลูกค้านะคะ มีลูกค้าสั่งเครื่องหยอดข้าวอ่าสี่แถว ตาปืนใหญ่มานะคะสองเครื่องนะคะ สั่งมาของเครื่อง มาส่งที่ไปรษณีย์นะคะ มาส่งที่ไปรษณีย์ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะ ส่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะนี่นะคะ ส่งสองเครื่องเลยนะคะ ตัวนี้ตาปืนใหญ่นะคะสี่แถวขากระทู้นะคะ ขากระทู้ตัวนี้ขากระทู้นะคะ ห่อไว้แบบดีนะคะ ห่อแบบดีเลยค่ะ ตัวนี้ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปรษณีย์ก็จะโทรหาลูกค้า ลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจเครื่องหยอดข้าวสี่แถว ขากระทู้ตาปืนใหญ่นะก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ สินค้ามีมากมายเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องรอสินค้านะคะ ทักมานะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่มากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านเราสั่งเครื่องหยอดข้าวสี่แถว สี่แถวขากระทู้ตาลูกปืนมาตาปืนใหญ่มานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ